เผยสภาพจิตใจหลังจากเผยสาเหตุยื่นลาออกจากราชการแพทย์นั่นเอง และหลังจากที่หลายคนก็ติดตามและทราบกันดีอย่างประเด็นที่ว่าปุยเมฆ นภสรหรือว่าแพทย์หญิงที่นภสร วิหายุทไลนั่นเอง ลายยาวที่ลาเหตุสาเหตุที่ยื่นหนังสือลาออกจากราชการ ที่พยาบาลที่บอกว่าถ้าอยากอยู่ในความระดับชั้นที่ได้ก็ทนไม่ได้ก็ไม่ตายแต่ก็ใกล้จะตายทั้งที่ทั้งเสียสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตอีก มันก็ต้องมีคนทั้งที่ ทนได้และทนไม่ได้ เราก็คงมีและความเหนื่อยที่ไม่สูงมาก ไม่ชอบพักผ่อนน้อยแต่มาทำงานก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นจะทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพที่ดีเท่าที่ควรเลยก็เลยคิดว่าจะถอยออกมาดีกว่าไปทำงานที่เหมาะสมกับ เราค่อนข้างข้างนอกที่ทำดีกว่า ไม่ได้เป็นข้าราชการ ไม่ก็ไม่ตาย ล่าสุดสาวปุยเมฆนั้นก็ได้เผยสภาพจิตใจล่าสุดผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวออกมาบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ยังเป็นห่วงหนูนะคะและเราจะสบายดีแล้ว ตอนนี้สภาพจิตใจก็ดีขึ้นมากเลยสดใสในมุมมุกออนสุดๆ แต่ก็ได้กลับมานอนหลับเหมือนอิ่มนั่นเองไม่ค่อยหลอกเลือนเสียงโทรศัพท์แล้วนะคะ ว่าทำสิ่งที่ชอบบ้าง แล้วก็เริ่มอ่านหนังสือเรียนต่อและตอนนี้ก็สบายสุดๆแล้วค่ะเลยทราบว่าไม่ต้องห่วงเลย